สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ มาแนะนำวิธีวัดพื้นที่แล้วก็วัดปริมาตรโดยใช้เครื่องวัดระยะ SNDWAY นะครับสำหรับตัวนี้ก็มีฟังก์ชันในการวัดพื้นที่และปริมาตรอยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ได้เลย จะเป็นการเลือกตรงนี้สังเกตดูการกระพริบนะครับ ตรงนี้จะเป็นการวัดพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ การวัดก็เริ่มจากท้ายเครื่อง เราสามารถกดปุ่มนี้นะครับ เป็นการวัดจากปลายเครื่องท้ายเครื่องนะครับ ดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เขาบอกระยะวัดจากปลายเครื่องนะครับ วัดจากท้ายเครื่อง เราจะวัดท้ายเครื่องนะครับ ถ้าเกิดคุณวัดพื้นที่ของห้องปริมาตรของห้องก็แนะนำว่าวัดท้ายเครื่องดีกว่า ผมจะสาธิตโดยใช้กล่องนะครับ ตอนนี้เครื่องบอกว่าให้วัดระยะความยาวนะครับ ก็ให้คุณวัดแบบนี้นะ ความยาวด้านนี้นะครับ เป็นความยาวของห้องนั่นเองนะ ก็จะได้ความยาวมานะครับ แล้วเครื่องจะกระพริบบอกว่าให้วัดความกว้างนะครับ ก็จะเป็นด้านนี้ความกว้าง โอเค ได้แล้วครับ ความยาว ความกว้าง แล้วก็พื้นที่จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สี่ ตารางเมตร หรือเมตรกำลังสองนะครับ นี่คือพื้นที่ของกล่องตัวนี้ พื้นที่ด้านล่าง พื้นที่ก้นนะครับ พื้นที่นะไม่ใช่ปริมาตรนะครับ ถ้าปริมาตรต้องวัดความสูงด้วย ประมาณนี้ เช่นเดียวกันพื้นที่หน่วยเนี่ยต้องทำความเข้าใจนิดนึง คือหน่วยไม่ถึงเมตรนะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สี่ ตารางเมตร ถ้าเกิดเป็นเซนติเมตรเนี่ยมันจะได้พันกว่าตารางเซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็ลองคำนวณดูนะครับ คราวนี้มาคำนวณปริมาตรบ้างนะครับ สังเกตดูเขาจะโชว์รูปกล่องนะครับ ปริมาตรตรงนี้ให้วัดความยาวของกล่องความยาวของห้องนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ วัดความยาวครับ ความยาวมาแล้วครับ เช่นเดิมนะครับ ความกว้างจากก้นเครื่องนะครับ ก็น่าจะเท่าเดิมใกล้เคียงกับเดิมนะครับ แล้วคราวนี้ความลึกครับ ความลึกผมจะใช้วิธีนี้ ผมจะจับตรงนี้ให้เท่ากับปากตรงนี้พอดีนะครับ แล้วก็กดปุ่มนะ ก็จะเป็นประมาณว่าวัดจากพื้นขึ้นเพดานนั่นเองนะครับ โอเค มาละ ก็จะได้ความยาวความกว้างความสูง คูณออกมาครับ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด ลูกบาศก์เมตร หรือคิวบิกเมตรนั่นเองนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ไม่ถึงคิวบิกเมตรนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด คิวบิกเมตร นี่เป็นการวัดปริมาตรนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการวัดหน่วยอื่นก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ถัดไปก็จะเป็นการวัดในแต่ละส่วนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการวัดอีกระยะหนึ่งนะครับ เป็นการวัดเทียบเคียง ก็ลองศึกษาดูเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นการวัดหน้าจั่วครับ หมดละ กลับมาที่เดิมครับ วัดความยาวนะครับ ในการวัดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ในการหาพื้นที่และปริมาตรตรงนี้ปุ่มนี้เลยนะครับ ส่วนการเปลี่ยนหน่วย หรือการเปลี่ยนการวัดระยะจากก้นจากปลายก็กดตรงนี้ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนหน่วยก็กดตรงนี้ครับค้างเอาไว้ เป็นนิ้ว เนี่ยครับเขาจะวนไปเรื่อยๆ เป็นฟุต เป็นเมตรครับ ตัวนี้เป็นความละเอียดเมตรในระดับเซนติเมตรนะครับก็คือทศนิยมสามตัว ก็ประมาณนี้ครับเอามาให้ชมสั้นๆนะครับหวังว่าน่าจะพอเห็นภาพนะครับถ้าเกิดมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับส่วนคลิปนี้ก็มาให้เข้าใจง่ายประมาณนี้สั้นๆนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ